สวัสดีนะครับผม หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ เอ่อผมจะมา แนะนำนะครับ ก็เหมือนกับมาแบ่งปันแชร์แหละครับว่าการเลือก Broker เนี่ยมีความสำคัญนะครับ ในการเทรดของเราบางทีเนี่ยการที่เราเลือก Broker ไม่ดีออกไปเนี่ย บางทีเราถอนเงินไม่ได้ หรือบาง Broker อาจเล่นตุกติกในเรื่องของใช้ไส้เทียน กิน stop loss เรานะครับหรือวิธีการต่างๆที่ดูเหมือนว่า Broker เขาจะหาช่องว่างหากำไรจากรายย่อยอย่างเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้เจอกับ เว็บเว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งเว็บนี้มันมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android เนี่ย สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้นะครับ เป็น แอปนะครับ หรือว่าเป็นเว็บไซต์ผมเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันละกัน เป็นแอปที่เรียกว่า Wiki นะครับ WikiFX นะครับ WikiFX เนี่ย ผมก็หน้าตาของมันเปิดออกมาให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ มีเว็บไซต์หรือจะพิมพ์ว่า WikiFX ใน Google ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูนะครับผม ซึ่ง WikiFX เนี่ย เป็นเว็บที่สร้างขึ้นที่ประเทศจีนนะครับ อ่ะ ซึ่งมีการรวมทุนนะครับ มีการรวมรวบรวมแพลตฟอร์มแล้วว่า พัฒนา มีการตรวจสอบนะครับ Broker นะครับผม ก็จะมีด้วยกันหลายๆประเทศนะที่ที่รองรับแล้วก็มีไว้ตรวจสอบอยู่เนี่ย มีว่าจะเป็นจีนฮ่องกงไต้หวันอเมริกาเกาหลี อังกฤษไทยแล้วก็มีสิงคโปร์นะครับโปรตุเกสเห็นว่า มีหลายประเทศมากนะครับ มาดูสิ่งที่เกี่ยวกับอันนี้นะฮะ ผมมาอ่านให้ฟังนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ WikiFX นะครับ สร้างขึ้นนะจัดตั้งขึ้นนะครับที่เขตปกครองฮ่องกงประเทศจีน เป็นเครื่องมือในการสืบค้นข้อมูลองค์กรนะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ในการให้บริการสืบค้นข้อมูลพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบอนุญาตของ Broker นะครับซึ่งส่วนมากก็เป็นพวก Broker Forex แหละ Broker Broker นอกนะครับที่ เราใช้ใช้เล่นกันนะครับคนไทยรายย่อยรายย่อยของเราที่ไปเทรดไม่ว่าจะเป็นทอง เงินตราต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับก็มีนะครับผม ก็เนี่ยครับให้บริการทั้งสิบสี่ภาษาซึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นนะครับก็คือรวมที่ไทยด้วยนะครับผม อ่าก็ถือว่าเป็นเว็บเว็บหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างมาแรงในตอนนี้แล้วล่ะที่เอาไว้ในการตรวจสอบเช็คเว็บไซต์นะครับที่เราจะไว้ลงทุนนะฮะ อ่า ดู Broker นะครับ อันนี้นะฮะเน็ตผมเหมือนจะเน็ตผมช้านะครับ อืมมันก็เรียงมานะครับว่ามีใบอนุญาตอะไรบ้าง เอฟ ซี เอ เอ ซิก ออสเตรเลียนะครับอ่ะใบอนุญาตต่างๆนานานะครับ อ่ะอยู่ในกำกับดูแล ไอ ซี Market เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นเรือธงอ่าคะแนนเยอะนะฮะ แปดจุดแปดสี่ ไอ ซี Market แปดจุดแปดห้า มีการจัดอันดับคะแนนของ Broker ด้วยนะครับ Exness นะครับ แปดจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งนะครับ บางทีเนี่ยเรา search ขึ้นไปอย่าง Exness เนี่ยนะฮะมีหลายอันเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่าเออมันทำไมมันขึ้นมาหลายอันเดี๋ยวผม อ่า search ให้ดูนะฮะ อย่างคำว่า Exness นะครับ อืม เนี่ยมีออกมาเยอะเห็นไหมฮะ มันจะมี Exness หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ แต่ที่ดูจริงๆนะครับ Exness จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นกันมาจริงๆเนี่ยมันอยู่มา ห้าถึงสิบ ปีแล้วนะครับไอ้นี่คือเว็บไซต์เป็นทางการของมันนะ แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับคะแนน ถ้าไปเล่นเว็บไอ้พวกเนี้ยนะฮะ มันเหมือนกับเป็นเว็บย่อยนะครับของ Exness อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นเว็บที่จัดตั้งขึ้นในประเทศนั้นประเทศนี้นะครับซึ่งเราก็เข้าไปดูได้ มันเหมือนเป็น อ่าเห็นไหมครับเป็น Exness ของประเทศจีนไม่มีการกำกับดูแลนะเขามีการเปิดอ่าเห็นไหมครับเว็บไซต์ก็ไม่ใช่ Exness ละเป็น Broker ที่ไม่มีการกำกับดูแลเหมือนจะเปิดออกมาหลอกนักลงทุนนะครับผม อ่าเว็บถ้าเป็นของจริงนะครับ อ่า ของจริงเนี่ยเห็นไหมครับมี เอฟ ซี เอ อยู่ในกำกับดูแลคะแนน แปดจุดเจ็ด นะครับดัชนีใบอนุญาตมีการเตือนความเสี่ยงอะไรบ้างเขาก็จะบอกไปนะฮะ กำกับดูแลมีผลจะได้ระวังที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีอะไรที่แบบ มีโอกาสจะอันเนี้ยหลอกลวงอะไรฉันไม่สามารถเปิดสถานะได้นะมีเรื่องก่อมีความผันผวน ทำให้ Exness ทำให้ฉันทุกข์ทรมานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ มีการลื่นไหลมันซึ่งมันเป็นแปลมาจากภาษาต่างประเทศนะครับที่เขาอ่าโพสต์กันนะครับซึ่งเว็บไซต์ของ WikiFX เนี่ยเขาก็เอามาดูแลนะเอามาแปลแล้วก็มาให้อ่าคนไทยเราได้ดูนะครับว่าเขามีปัญหาอะไรไหมซึ่งอันเนี้ยผมว่าไอ้ผันผวนเราปิดออเดอร์เปิดออเดอร์ไม่ได้มีการลื่นไหลเนี่ยน่าจะเป็นบัญชีของ บัญชีเซ็นนะครับหรือมันก็บัญชีมินินะฮะอ่าพวกนั้นจะมีการรี เขาเรียกว่าอะไร recode หรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็ลืมนะไม่ได้เรียกนานนะครับมันเป็น ที่ทำให้เวลากดออเดอร์มันตึ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึงเออปิดไม่ได้นะฮะ แต่โดยรวมนะครับถ้าเป็นบัญชี อี ซี เอ็น อะไรเงี้ยก็คือเป็นบัญชีที่ส่งเข้าตลาดอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเค Exness นะฮะ อ่า เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยเป็น เหมือนบริษัทเรือธงใช่ไหมครับ ก็คือเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงเลยล่ะ อ่าเนี่ยมีอันเดียวเลยเป็นทางการ นะครับ นี่คะแนนสูงเลยนะครับ รอโหลดคะแนนแป๊บหนึ่ง เน็ตผมช้านะครับผมใช้เน็ตมือถือ อ่ะมาดูคะแนนดูใบอนุญาตก่อนก็ได้ใบอนุญาตเขาอยู่ใน เอซิก ออสเตรเลียนะฮะ ใส่ใส่เหมือนกับไซปรัสก็มีอะไรก็มีนะครับ อ่าใบอนุญาตเขาโอโอเคอยู่ในสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับมีการสำรวจโดย WikiFX นะครับอันนี้ผมเพิ่งเข้าไปอ่านเขาเข้าไปดูเลยว่ามีอ่าบริษัทจริงหรือเปล่านะครับมันก็เลยให้มาเป็นเรือธงก็เพราะไอ้แบบนี้แหละ นะครับ อืม ดูนะนี่เขาก็บอกว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง ไปดูอาคารบริษัทดูรูปเด่นมีอ่ากระทิงดำด้วยนะฮะ น่าสนใจรูปวัวอยู่ตรงมุมสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีผู้หญิงมีพนักงานต้อนรับอะไรนะครับวางไว้ เอ็กซ์ เอ็ม สรุปผลเราบอกว่าอ่าการสำรวจภาคนี้ได้มีการตรวจสอบแล้วว่า เอ็กซ์ เอ็ม อยู่ในไซปรัสสอดคล้องกับกฎระเบียบ เอ็กซ์ เอ็ม เอ ซิก อ่าก็เลยถือว่าโอเคนะครับมีที่ตั้งจริงอะไรอย่างนี้นะครับ ดูหน่อย Forex for you นะฮะเป็น Broker ที่เรารู้จักกันเนี่ย อ่าเนี่ย Forex for you นะครับอ่าก็มีอันเดียวเลย อาจจะคะแนน ห้าจุดศูนย์หก อ่า แต่ก็ถือว่าอยู่ในใบกำกับอนุญาตนะครับเนี่ย S S C S นะฮะ เอ เอฟ เอส ซี นะครับผม มีเตือนความเสี่ยงหนึ่งรายมีอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะ นี่ สลิป slippage ขั้นรุนแรงปิดตำแหน่งอัตโนมัติอันนี้ก็มีคนมาโพสต์นะครับเหมือนกับ อ่ามี slippage ที่การการออเดอร์ออเดอร์หนึ่งนะเวลาเราเข้าไปแล้วตั้ง stop loss ไว้เนี่ย มันอาจจะมีการถ่างกินในพวกนี้มีมีบ่อยนะครับใน Broker นะแต่ก็ยังถือว่าคะแนนอยู่โอเคนะครับ อยู่มา สิบถึงสิบห้า ปีแล้วนะฮะ เว็บไซต์อ่าก็นี่นะครับเข้าไปดูได้ดาวน์โหลด เอ็ม พี โฟร์ สมัครบัญชีอะไรได้ นะฮะ หน่วยงานอ่าอยู่ในเกาะเวอร์จินนะครับเตือนความเสี่ยงเฉยๆ เอฟ ซี เอส เป็นหมายเลขเนี่ยถือเป็นการกำกับอันดูแลของต่างประเทศโปรดใช้วิจารณ์ในการตัดสินใจระวังความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ อ่า แล้วมาดู ยู เอ จี บ้างนะครับผมเคยเล่น Carry Trade ใคร Carry Trade สาย Carry Trade เนี่ยดูเลยนะครับ อ่าได้ข่าวว่าช่วงนี้ถอนเงินกันไม่ออกด้วยนะครับ ยู เอ จี เนี่ย อ่า นี่นะครับ แปะไว้หัวเลยนะครับ Broker ต้มตุ๋น ยู เอ จี คะแนนนี่แบบอืมแทบว่า หนึ่งจุดหกแปด เลยนะครับดัชนีใบอนุญาตที่คือไม่ได้เลยยังไม่มีการกำกับดูแลเลยนะครับเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มโกงฉ้อฉลโปรดระวังเลยเป็น Broker ได้รับถือยืนยันว่าผิดกฎหมายเลยนะครับใบอนุญาตก็หมดอายุแล้วนะครับใครไปเล่น carry trade ว่าได้กำไรถอนเงินไม่ได้นะการถอนเงินตุลายังไม่ได้รับเห็นไหมครับ มันจะบอกมาหมดเลยนะครับก็เป็นเว็บเว็บหนึ่งนะครับที่ เอาไว้ดูเนี่ย สำหรับพวกใบอนุญาตต่างๆเราอยากใช้ Broker ไหน ตรวจสอบเราครับเงินของเราเนาะเราหากันมาบางทีเราหากันมา ทั้งชีวิตอะเงินเก็บเราอะเราจะเอามาเล่น อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ควรที่จะมีการ ดูหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวอีกอันนึง เอฟ บี เอส นะครับ Broker ดัง เอฟ บี เอส มีหลายอันเนาะ อืม มีแนวโน้มว่าจะถูกปลอมแปลงเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นดูให้สังเกตนะครับหนึ่งปีสองถึงห้าปี หนึ่งปีสองปี ไอเนี้ยไอหนึ่งปีสองปีนะครับส่วนมากเป็นเว็บที่ทำออกมาแบบเลียนแบบหรือไม่ก็เป็นของประเทศต่างๆนะครับที่ สร้างขึ้นมาเพื่อแบบหลอกล่อเรานะครับ เพื่อหลอกเรา อ่า ดูดูไอ้นี่ของจริงนะครับ ดูไอ้พวกอ่าที่แนวโน้มจะเป็น Broker ปลอมแปลงนะครับ อันนี้เป็นของจริงเนาะอ่ะอยู่ในไซปรัส ถูกลิขสิทธิ์ อ่ามีมีมีแบ่งเกรดด้วยเนาะเป็น Broker เกรดดี เตือนความเสี่ยงอะไรไปดูนะครับจำนวนผู้ร้องเรียนวิกิสาม WikiFX เนี่ยในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาของ Broker ท่านนี้ ถึงระดับเจ็ดโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใบ กำกับอนุญาต ไอ เอส เอส ซี เป็นหมายเลขถือเป็นการดูแลต่างประเทศโปรดใช้อันนี้ก็คือเป็นการเตือนความเสี่ยงเฉยๆนะครับแต่ก็ยังไม่มีการ คอมเมนต์ว่า ถอนเงินไม่ออกอะไรอย่างนี้อาจจะมีกราฟไม่ตรงกับที่อื่นอะไรเนี่ย ไม่สามารถถอนเงินใหม่มามีนะครับ ฉันเปิดบัญชีพรนี้ไม่สามารถสิ่งใดได้ฉันคลิกอันนี้อ่าผมไม่แน่ใจนะครับเป็นของประเทศอะไร อาจจะเป็นเวียดนามนะครับภาษาภาษาแบบนี้นะฮะ ถูกแก้อันนี้สเปซอ่าถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วไม่สามารถถอนเงินได้อ๋อมีโอกาสโดนฉ้อฉลนะครับ อันใหญ่อาจจะไม่ได้รับเออซึ่งตรงเนี้ยมันก็น่ากลัวนะครับถ้าเราดูเนี่ยเราก็ดูได้มันก็เหมือนมันไม่ได้อวยนะครับดูจริงๆมันไม่เหมือนกับเว็บจัดอันดับ Broker ที่มันอยู่ในของเราที่มันออกมาอันนั้นน่ะมันจะมีเอ็นเอียงมีเขาเรียกว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงอ่ะ แบบจัดอันดับ Broker แล้วก็เอาลิงก์ตัวเองไปให้สมัครเพื่อที่จะเป็น ไอ บี อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น ไอ บี ทางอ้อมนะครับ อ่าอะไรล่ะเมื่อกี้ผมเปิดที่มันผิดกฎหมายอ่าเห็นไหมครับมันเป็น เอฟ บี เอส China เนี่ย ส่วนมากตั้งเว็บออกมาหลอกกันเองนะครับ อืม เนี่ยโดนก็กล stop loss อะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไปอ่านกันได้นะครับ แล้วเนี่ยมีแอปนะครับเนี่ยทั้ง App Store Android อยู่ใน Google Play อะไรอย่างเงี้ยก็มีแอปให้ไปโหลดดูได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้สำหรับการแนะนำการเลือก Broker นะครับ ผ่าน แอปหรือว่าเว็บไซต์ WikiFX นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามีคลิปอะไรนะครับ เป็นประโยชน์ออกมาเล่าใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ